ยินดีต้อนรับคณะกรรมการตรวจสอบและกลั่นกรองข้อมูลของผู้ขอมีวิทยฐานะหรือเลื่อนวิทยฐานะตามหลักเกณฑ์ ว ยี่สิบเอ็ดทับสองห้าหกศูนย์ การประเมินเพื่อขอมีวิทยฐานะชำนาญการพิเศษตามหลักเกณฑ์ ว ยี่สิบเอ็ด ของนายประกิจ เอิบทวี ตำแหน่งครูชำนาญการโรงเรียนบ้านสะเดา กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นายประกิจ เอิบทวี เกิดเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ปัจจุบันอายุ สามสิบสาม ปี ภูมิลำเนาอยู่บ้านเลขที่ สามศูนย์หนึ่ง หมู่ แปด บ้านทับดัด ตำบลตาตุม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ และปัจจุบันย้ายมาบ้านเลขที่ สองหนึ่งเก้า หมู่ หก บ้านหนองจงโลง ตำบลตาวัง อำเภอบัวเชษ จังหวัดสุรินทร์ ประวัติทางการศึกษา จบระดับชั้นประถมศึกษา จากโรงเรียนบ้านตาแตรวทับดัด ตำบลตาตุม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ จบระดับชั้นมัธยมศึกษา จากโรงเรียนสังขะ อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ จบระดับปริญญาตรี สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ จบระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนกระเปอวิทยา อำเภอกระเปอ จังหวัดระนอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต สิบสี่ และได้ย้ายดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านสะเดา เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านสะเดา ตำบลสะเดา อำเภอบัวเชษ จังหวัดสุรินทร์ รวมอายุราชการ เก้า ปี หนึ่ง เดือน งานที่ได้รับมอบหมาย ด้านการสอน เป็นครูที่ปรึกษา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ปฏิบัติการสอนในกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กลุ่มสาระการงานอาชีพ งานที่ได้รับมอบหมายนอกเหนือจากงานสอนได้แก่ หนึ่ง หัวหน้างานทะเบียนนักเรียนและวัดผลประเมินผล สอง หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ สาม หัวหน้างานทุนการศึกษาเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา สี่ งานอาคารสถานที่ ห้า งานกิจการนักเรียน งานวินัยและปกครอง หก งานสถานศึกษาพอเพียง โรงเรียนดีประจำตำบล โรงเรียนสุจริต สถานศึกษาสีขาว โรงเรียนคุณภาพประจำชุมชน การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อขอเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน ผู้ขอการประเมินได้มีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โดยร่วมประชุมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ มีการคิดวิเคราะห์ หลักสูตร ประเมิน และปรับปรุงหลักสูตรให้สอดคล้องกับบริบทและนโยบายของโรงเรียน จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีองค์ประกอบครบถ้วน มีการบันทึกผลการเรียนรู้ และนำผลการเรียนรู้มาพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการในชั้นเรียน ผู้ขอรับการประเมิน ดำเนินการให้ชั้นเรียน อยู่ในสภาพเรียบร้อยในการจัดการเรียนการสอน ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดสภาพแวดล้อม สร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ วางแผนการสอนที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิดอย่างสร้างสรรค์ มีทักษะชีวิตและทักษะกระบวนการทำงาน ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดความมั่นใจ และกล้าแสดงออก อบรมสั่งสอนให้ผู้เรียนมีคุณธรรม และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เรียนรู้การเป็นผู้นำที่ดี มีจิตอาสา มีค่านิยมที่ดีตามแบบของไทย การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียน เพื่อดูแลเรื่องทุนการศึกษา ดำเนินการตามโครงการต่างๆ การคัดกรอง เยี่ยมบ้านนักเรียน การประชุมผู้ปกครองนักเรียน เพื่อหาแนวทางปรับปรุงแก้ไข และส่งเสริมพัฒนานักเรียน ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ด้านที่ สาม การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมินได้เข้าร่วมอบรมประชุม สัมมนา ศึกษาดูงาน หาความรู้ใหม่ๆ เพื่อนำความรู้มาปรับใช้ และพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยเข้าร่วมประชุมวิชาการ อบรม สัมมนา รวมแล้วไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงต่อปี มีส่วนร่วมและแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูในโรงเรียน และครูที่สอนในสายชั้นเดียวกัน โดยร่วมแสดงบทบาทในชุมชนการเรียนรู้วิชาชีพ หรือการทำ พี แอล ซี มีวิสัยทัศน์ ภารกิจ และได้แนวทางของการแก้ไขปัญหานั้น มาปรับใช้ตามบริบทของผู้เรียน โดยมีชั่วโมง พี แอล ซี ในช่วงระยะเวลาผ่านการพัฒนา ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศ.กำหนด ผู้ขอรับการประเมินตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ วางแผนการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ เอาใจใส่ผู้เรียนอย่างเป็นกัลยาณมิตร มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีเทคนิควิธีการมาพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้อยู่เสมอ อุทิศตนช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเท่าเทียมกัน